สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่แปด จากคลองสู่ห้องแอร์ เรื่อง อ่านเพิ่มเติมความหมาย และบทอ่านเสริม นักเรียนคะ เราเข้าไปอ่านคำศัพท์พื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ จงอ่านคำศัพท์พื้นฐานและเขียนลงสมุดภาษาไทย ตามตารางที่กำหนดให้ นักเรียนคะ ขอให้นักเรียนอ่านตามครูทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการฝึกการอ่านให้คล่องขึ้นนะคะ คำที่หนึ่ง บ่าย คำที่สอง บ่ายคล้อย คำที่สาม บำเพ็ญ คำที่สี่ บิณฑบาต คำที่ห้า บิตุรงค์ คำที่หก บุคคล คำที่เจ็ด บุญญาธิการ คำที่แปด บุรุษ คำที่เก้า บุษบากร และคำที่สิบ บูรพาทิศ นักเรียนคะ นักเรียนจงอ่านคำเหล่านี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนการอ่านคำในแต่ละคำให้คล่องขึ้น สำหรับความหมายของคำแต่ละคำนั้นนะคะ คำว่าบำเพ็ญก็หมายถึง ทำให้เต็มบริบูรณ์ คำว่าบิณฑบาตหมายถึง รับของใส่บาตร คำว่าบิตุรงค์หมายถึง พ่อหรือบิดา คำว่าบุคคลหมายถึง คน ผู้คน คำว่าบุญญาธิการ หมายถึง บุญที่ได้กระทำไว้มากยิ่ง คำว่าบุรุษ หมายถึง ผู้ชาย หรือเพศชาย คำว่า บุษบากร หมายถึง อันเต็มไปด้วยดอกไม้ คำว่าบูรพาทิศ หมายถึง ทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ ขอให้นักเรียนอ่านซ้ำย้ำทวนคำศัพท์เรื่อยๆนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนเรื่อง อ่านเพิ่มเติมความหมายคำศัพท์จากบทเรียนกันนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่หนึ่งร้อยห้านะคะ แล้วนักเรียนจะพบ การอ่านเพิ่มเติมความหมายคำศัพท์จากบทเรียนนะคะ ซึ่งขอให้นักเรียนอ่านตามครูไปด้วยนะคะ คำที่หนึ่งก็คือ กระเซ้าเย้าแหย่ หมายถึงพูดหยอกล้อ กระแทก หมายถึงกระทบโดยแรง กระหม่อม หมายถึงคำสรรพนามแทนตัวผู้พูด เพศชาย ทูลเจ้านายชั้นหม่อมเจ้า และพระวรวงศ์เธอ คำรับหรือคำลงท้ายที่ผู้ชายใช้ทูลเจ้านายชั้นหม่อมเจ้า วงเล็บ คำราชาศัพท์ กริ้ว หมายถึง โกรธ วงเล็บ คำราชาศัพท์ คุณภาพ หมายถึงลักษณะที่ดีเด่นของบุคคล หรือสิ่งของ เครื่องคิดเงินอัตโนมัติ หมายถึง เครื่องคิดเงินที่มีกลไกทำหน้าที่ได้เอง โคลงเคลง หมายถึง เอียงไป เอียงมา โคลงไป โคลงมา ฉลาก หมายถึง ป้ายบอกชื่อยา อาหาร เครื่องสำอาง และอื่นๆอีกมากมาย และมีข้อความแสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ไว้ที่ภาชนะหรือที่หีบห่อ ช้างสาร หมายถึง ช้างใหญ่ เต็มเหยียด หมายถึง สุดฝีเท้า เช่น วิ่งเต็มเหยียด ทางลัด หมายถึง ทางที่ตัดตรงไปเพื่อย่นระยะทางและเวลา ทูลลา หมายถึง บอกลา วงเล็บ คำราชาศัพท์ บัตรเครดิต หมายถึง บัตรซึ่งสถาบันการเงิน หรือธุรกิจออกให้แก่สมาชิก ใช้ชำระสินค้า หรือบริการจากสถานการค้า หรือธุรกิจที่รับบัตรนั้นแทนการชำระด้วยเงินสด ปรารภ หมายถึง กล่าวถึง คิด ผักตบชวา หมายถึง ไม้น้ำขึ้นตามลำน้ำทั่วไป ดอกสีม่วงอ่อน ผิวพรรณ หมายถึง สีของผิว ฝ้า หมายถึง จุด หรือรอยผื่นสีคล้ำๆที่ปรากฏอยู่บนใบหน้า พระกรุณาธิคุณ หมายถึง พระคุณ วงเล็บ คำราชาศัพท์ ราชวงศ์ หมายถึง ตระกูลของพระราชา ร้านโชห่วย หมายถึง ร้านขายปลีกที่ขายของกินของใช้ต่างๆ สารปนเปื้อน หมายถึง สารที่ไม่ต้องการ หรือมีพิษ ซึ่งปนอยู่ในอาหาร ยา เครื่องสำอาง และอื่นๆอีกมากมาย อันเกิดจากขั้นตอนการผลิต การดูแลรักษา การบรรจุ การขนส่ง เป็นต้น เสบียง หมายถึง อาหารที่เก็บไว้กินได้นานๆ หายเป็นปลิดทิ้ง หมายถึง หายจากอาการป่วยทันที อินทรี หมายถึง ชื่อนกอยู่ในวงเดียวกับเหยี่ยว ขามีขนปกคลุม กรงเล็บแข็งแรง ในประเทศไทยมีหลายชนิด พญาอินทรี หมายถึง ผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นหัวหน้าของนกอินทรีทั้งหลาย อุดม หมายถึง มากมาย บริบูรณ์ นักเรียนคะ ในตอนนี้นักเรียนก็ได้อ่าน และได้รู้จักคำศัพท์ยากจากบทเรียนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องเจ้าชายแตงโมกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องเจ้าชายแตงโม นักเรียนก็ควรจะต้องรู้จักคำศัพท์ยากจากเรื่องเจ้าชายแตงโมด้วยเช่นกันนะคะ เราเข้าไปเรียนรู้กันเลยนะคะ นักเรียนคะ เรามาอ่านคำศัพท์ยากจากเนื้อหาของเรื่องก่อนนะคะ อโรคยา อุดม ผลไม้ นานาชนิด เจ้าชาย องค์หนึ่ง โปรดปราน รสชาติ แตงโม ปราสาท ออกลูก พ่อครัว ถวาย เจ้าชาย เจ้าชาย องค์นี้ โปรดมาก นักเรียนคะ เราลองมาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ณ เมืองอโรคยา ซึ่งอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด ยังมีเจ้าชายองค์หนึ่ง โปรดปรานรสชาติของแตงโมเป็นอันมาก ที่หลังปราสาทมีแตงโมอยู่ต้นหนึ่ง แตงโมต้นนี้จะออกลูกทุกวัน วันละหนึ่งลูกเท่านั้น และทุกๆเช้า พ่อครัวจะเป็นคนเก็บแตงโมไปถวายเจ้าชายเป็นประจำ และเจ้าชายองค์นี้ก็ไม่เคยแบ่งแตงโมให้ใครเลย เพราะโปรดมากนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ และครูจะให้นักเรียนอ่านเองในสไลด์หน้าถัดไปด้วยนะคะ เสด็จไป แตงโม พระองค์ เสด็จไป ทรงพก กริ้วมาก ประกาศ ลงโทษ ขโมย ขวางหน้า อภัย กระหม่อม กระหม่อม ขโมย พระองค์ สารภาพ ใจเด็ด ช้างสาร ขโมย เจ้าชาย ครู่หนึ่ง ตรัส พ่อครัว น่าแปลก วันรุ่งขึ้น เสด็จไป เมื่อวาน โกหก ตรัสถาม กระหม่อม มิบังอาจ พะยะค่ะ ทูลตอบ ทหาร ขโมย กิ่งไม้ พระพักตร์ โปรดอภัย กระหม่อม พระองค์ ทูลสารภาพ ใจเด็ด พญาอินทรี ขโมยแตงโม กระหม่อม ความหิวโหย พระองค์ คำเดียว อิ่ม เจ้าชายตรัสถาม กระหม่อม พะยะค่ะ บุตร เว้นโทษ พระกรุณาธิคุณ พะยะค่ะ กราบ ทูลลา เจ้าชาย ทรงคิด เหตุการณ์ แตงโม พระองค์ วันรุ่งขึ้น บริโภค อร่อย ผู้เดียว ทรงปรารภ ตนเอง รับสั่ง พ่อครัว ชาวเมือง วันรุ่งขึ้น หมื่น ชาวเมือง ขนานนาม พระองค์ เจ้าชายแตงโม เป็นอย่างไรคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ ผู้แต่งก็คือ เกื้อกูล ชื่อเรื่องก็คือ เจ้าชายแตงโมนะคะ นักเรียนคะ ครูจะให้เวลานักเรียน สิบ นาทีนะคะ ในการอ่านเนื้อเรื่องเจ้าชายแตงโม เสร็จแล้วเราก็มาทำแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ นักเรียนคะ เรามาทบทวนรูปแบบการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์สำคัญทั้งหมด สาม เหตุการณ์นะคะ ผลของเรื่อง และข้อคิดที่ได้รับจากเรื่อง อย่าลืมตีเส้นใต้คำสำคัญด้วยปากกาแดงทุกครั้งนะคะ งานจะได้ออกมาเรียบร้อยค่ะ เฉลย ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ เวลา สิบ นาที นักเรียนคงอ่านเนื้อเรื่องเจ้าชายแตงโมจบแล้วนะคะ เรามาเขียนแผนภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย แผนภาพโครงเรื่องเจ้าชายแตงโม ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์สำคัญ เรามาดูตัวละครกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าชาย พ่อครัว หนู นก ทหาร สถานที่ที่เกิดก็คือเมืองอโรคยา เหตุการณ์สำคัญก็มีอยู่ว่า ณ เมืองอโรคยา ซึ่งเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด มีเจ้าชายองค์หนึ่ง โปรดปรานแตงโมมาก เช้าวันหนึ่ง เสด็จไปเก็บแตงโม พบว่าแตงโมหายไป ทรงกริ้วมาก ทันใดนั้น ก็มีหนูตัวหนึ่งมาสารภาพว่า เป็นผู้ขโมยแตงโมไปให้แม่ที่ป่วยกิน เจ้าชายก็ส่งให้ เหตุการณ์ที่สองก็คือ วันรุ่งขึ้น พ่อครัวนำแตงโมมาถวายสองลูก จึงเสด็จไปเก็บเองในวันรุ่งขึ้น พบแตงโมมีลูกเดียว จึงสั่งทหารจับขโมย ทันใดนั้น เจ้านกก็มาสารภาพว่านำไปให้ลูกที่หิวกิน เจ้าชายก็ส่งให้ เหตุการณ์สำคัญที่สามนะคะ เย็นวันนั้น เจ้าชายทรงคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ทุกครั้งที่มีผู้อื่นได้กินแตงโมของพระองค์ไป แตงโมจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกเสมอ จึงคิดจะแบ่งให้ผู้อื่นได้กินแตงโมด้วย แล้วรับสั่งให้พ่อครัวนำไปแบ่งให้ชาวเมือง ผลของเรื่องนะคะ แตงโมออกลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นหมื่น เป็นแสน และชาวเมืองจึงขนานนามพระองค์ว่าเจ้าชายแตงโมนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องนะคะ นั่นก็คือเราควรมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น การเสียสละแบ่งปันของที่ตนมีนั้น ให้แก่ผู้อื่นจะนำมาซึ่งความดีงามเสมอนะคะ
ณ เมืองอโรคยา ซึ่งอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด ยังมีเจ้าชายองค์หนึ่ง โปรดปรานรสชาติของแตงโมเป็นอันมาก ที่หลังปราสาทมีแตงโมอยู่ต้นหนึ่ง แตงโมต้นนี้จะออกลูกทุกวัน วันละหนึ่งลูกเท่านั้น และทุกๆเช้า พ่อครัวจะเป็นคนเก็บแตงโมไปถวายเจ้าชายเป็นประจำ และเจ้าชายองค์นี้ก็ไม่เคยแบ่งแตงโมให้ใครเลย เพราะโปรดมากนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง เจ้าชายเสด็จไปกับแตงโมด้วยพระองค์เอง เมื่อเสด็จไปถึงก็ทรงพบว่าแตงโมหายไปเสียแล้ว เจ้าชายกริ้วมาก ประกาศจะลงโทษผู้ที่ขโมยแตงโมไป ทันใดนั้นก็มีหนูตัวเล็กๆวิ่งมาขวางหน้าเจ้าชาย
โปรดให้อภัยกระหม่อมด้วยเถิด กระหม่อมเป็นผู้ขโมยแตงโมของพระองค์เอง
ฮ่า เจ้าเป็นหนูตัวเล็กๆ แต่ใจเด็ดราวกับช้างสาร เราอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเจ้าจึงกล้ามาขโมยแตงโมของเรา
แม่ของกระหม่อมป่วย แล้วใครๆเขาก็พูดกันว่า ถ้าได้กินแตงโมของพระองค์ อาการป่วยจะหายเป็นปลิดทิ้ง
แล้วแม่ของเจ้าหายหรือยังล่ะ
ตอนนี้แม่ของกระหม่อมหายป่วยแล้วพะยะค่ะ
อืม เพื่อเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า เราจะเว้นโทษแก่เจ้า
เป็นพระกรุณาธิคุณพะยะค่ะ
วันรุ่งขึ้น พ่อครัวนำแตงโมสองลูกมาถวายเจ้าชาย ทำไมวันนี้มีแตงโมสองลูกล่ะ พอไปถึงต้น กระหม่อมก็เห็นแตงโมมีสองลูกแล้วพะยะค่ะ เอ๊ะ น่าแปลกนะ พรุ่งนี้เราจะไปเก็บแตงโมเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าชายก็เสด็จไปที่สวนแต่เช้า เอ๊ะ อะไรกัน ทำไมมีแตงโมลูกเดียวล่ะ หรือว่าเมื่อวานเจ้าโกหกเรา กระหม่อมมิบังอาจพะยะค่ะ แล้วเจ้าชายก็สั่งทหารออกตามจับผู้ขโมยแตงโม ทันใดนั้น นกตัวหนึ่งก็บินมาเกาะกิ่งไม้ตรงหน้าพระพักตร์เจ้าชาย
โปรดให้อภัยกระหม่อมด้วยเถิด กระหม่อมเป็นผู้ขโมยแตงโมของพระองค์เอง
ฮ่า เจ้าเป็นเพียงนกตัวเล็กๆ แต่ใจเด็ดเท่าพญาอินทรีเชียวนะ เราอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเจ้าจึงกล้ามาขโมยแตงโมของเรา
กระหม่อมมีลูกน้อยสามตัว ทุกๆวันจะร้องด้วยความหิวโหย ใครๆก็บอกว่าถ้าใครได้กินแตงโมของพระองค์เพียงคำเดียวก็เหมือนอิ่มไปได้ถึงสิบวัน
แล้วลูกของเจ้าได้กินหรือยังล่ะ
ตอนนี้ลูกของกระหม่อมหลับไปแล้วพะยะค่ะ
อืม เพื่อเห็นแก่ความรักที่เจ้ามีต่อบุตร เราจะเว้นโทษให้แก่เจ้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ
เย็นวันนั้น เจ้าชายทรงคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ทุกครั้งที่มีผู้อื่นได้กินแตงโมของพระองค์ไป ในวันรุ่งขึ้น แตงโมมักจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกเสมอ อืม เราน่าจะแบ่งแตงโมให้ผู้อื่นบ้างนะ เราไม่ควรบริโภคของอร่อยอยู่แต่เพียงผู้เดียว เจ้าชายทรงปรารภกับตัวเอง แล้วจึงมีรับสั่งกับพ่อครัวนำแตงโมไปแบ่งให้ชาวเมือง ในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆไป จากนั้นแตงโมก็ออกลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นหมื่น เป็นแสน ตั้งแต่นั้น ชาวเมืองจึงขนานนามพระองค์ว่าเจ้าชายแตงโม
สำหรับภาระงานวันนี้นะคะ นั่นก็ไม่ยากเลยนะคะ นั่นก็คือ เขียนคำศัพท์อ่านเพิ่มเติมความหมาย เมื่อสักครู่ที่นักเรียนได้เรียนไปนั่นแหละค่ะ และเขียนความหมายของคำศัพท์นั้นโดยย่อลงสมุดด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ เขียนคำสั่ง และขีดเส้นใต้ปิดงานทุกครั้งนะคะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องพบกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วนะคะ ครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ